ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ สนับสนุนพวกเราหลอนไดอารี่ได้โดยตรงโดยการกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ย้อนกลับไป เมื่อสมัยหลายสิบปีก่อนณดินแดนแห่งนี้ ที่เต็มไปด้วยผู้มีวิชาอาคม บางก็ถูกเลือกใช้ไปในทางค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นนายฮ้อยที่ต้องเดินทางค้าขายวัวควายไปทั่วแดนไทย ก็ต้องมีวิชาอาคม ติดตัวไว้ป้องกันสิ่งชั่วร้าย แต่คนบางกลุ่ม ก็นำเอาวิชาอาคม ไปใช้ในทางที่ผิด เป็นเสือออกปล้นฆ่าชาวบ้าน พื้นที่อันกว้างใหญ่แห่งนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนอันแห้งแล้ง ครอบคลุมไปทั้งสามจังหวัดของภาคอีสาน ผู้คนแร้นแค้นใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากบางคนล้มตายเพราะความหิวโหย แต่ในพื้นที่อันแห้งแล้งแห่งนี้ กลับมีอยู่ตำบลหนึ่ง มีอยู่ทั้งหมดห้าหมู่บ้าน ที่มีความอุดมสมบูรณ์และเป็นตำบลที่เรียกได้ว่าเศรษฐกิจดี หมู่บ้านในตำบลนี้ จึงเป็นที่หมายตาของเหล่าโจรร้าย ผู้หวังจะปล้นฆ่าเพื่อนำสมบัติของชาวบ้านมาเป็นของตน ยึดเอาของมีค่าของพวกมันมาให้หมด ใครขัดขืนก็ฆ่าทิ้งซะ เสือพันผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มโจรได้ออกคำสั่งอย่างเหี้ยมโหด ในทุ่งกว้างแห่งนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเสือพัน จอมขมังเวทผู้ที่เหี้ยมโหดอำมหิต ปล้นฆ่าชาวบ้านและเหล่านายฮ้อยที่เดินทางผ่านมายังทุ่งกว้างแห่งนี้ มึงคิดว่ากระสุนกระจอกกระจอกจะทำอะไรกูได้เหรอไอเด็กเมื่อวานซืน ร่างกำยำและใบหน้าที่เหี้ยมโหดของเสือผ่าน ได้กล่าวกับเด็กหนุ่ม ที่ใจกล้าหันปลายกระบอกปืนไปยังขุนโจรร้ายผู้เลื่องชื่อ มืออันสั่นเทาของเด็กหนุ่ม สื่อให้เห็นว่าตัวเองเกรงกลัวอยู่ไม่น้อย เพียงแต่รวบรวมความกล้าเพื่อจะปกป้องคนที่ตนรัก ไอ้ดำมาทางนี้เร็ว ในความตกตะลึงของดำ ก็มีไอ้กล้าเพื่อนรักวิ่งเข้ามาช่วยและพาดำวิ่งหนีไปต่อหน้าต่อตาของเสือพัน ไอ้กล้าข้าต้องกลับไปช่วยแม่ข้าไม่งั้นไอ้เสือพันมันฆ่าแม่ของข้าแน่ แล้วเองจะไปช่วยยังไงตอนนี้ลูกน้องเสือพันมันกำลังตามหาเราอยู่ แต่แม่ข้าและพวกชาวบ้านกำลังตกอยู่ในอันตรายนะ โธ่เว้ยเอาก็เอาว่ะ งั้นเองกับข้าก็ต้องฝ่าพวกมันเข้าไป ดำไม่เกรงกลัวกลุ่มโจร เพราะเป็นห่วงแม่ของเขาที่ติดอยู่ในบ้าน และแม่ของเขาก็เป็นอัมพาตซีกล่างไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ส่วนไอ้กล้า ที่เห็นเพื่อนรักทุกใจ ก็อยากที่จะปฏิเสธจึงยอมกลับไปกับเพื่อนรัก ทั้งคู่ได้วิ่งฝ่ากระสุนปืนของกลุ่มโจรเสือผ่านแบบไม่เกรงกลัวต่ออันตราย แม่ฉันมาช่วยแม่แล้ว
แม่คงไปไม่ไหวหรอก พวกเอ็งหนีกันไปเถอะ ไม่ต้องห่วงแม่
ดำที่ได้ฟัง ก็กลับไม่เชื่อคำของแม่ ได้แบกแม่ขึ้นบ่าและวิ่งฝ่ากระสุนปืนออกไปจนถึงชายป่า ข้าว่าเราน่าจะหนีพ้นจากพวกของไอ้เสือพันแล้วนะ ข้าก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ ไอ้กล้า ดำตะโกนเรียกชื่อเพื่อนของเขาอย่างขาดสติ ก่อนจะแบกผู้เป็นแม่ วิ่งหนีจากปลายกระบอกปืนของกลุ่มโจรเสือผ่าน เมื่อดำพาแม่วิ่งหนีมาจนถึงที่หลบซ่อนเขาก็ได้วางแม่ลง แม่รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฉันต้องไปช่วยไอ้กล้ามัน
ระวังตัวด้วยนะลูก
ดำวิ่งออกไปทั้งทั้งที่ยังเป็นห่วงแม่ พร้อมกับแววตาของแม่ที่มองตามหลังมาด้วยความเป็นห่วงลูกชาย เมื่อดำวิ่งกลับมาถึงจุดที่กล้าโดนยิง เขากลับไม่เห็นใครอยู่เลย ดำค่อยๆเดินตามหาอยู่ในบริเวณนั้น โดยระวังไม่ให้กลุ่มของโจรเสือพันมองเห็นเขา
ไอ้ดำ
เสียงนี้ทำให้ดำรู้สึกโล่งใจขึ้นมาเพราะรู้ว่าเพื่อนรักของเขายังไม่ตาย ไอ้กล้าข้าเจอที่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวข้าจะพาเองไป
ไม่ ข้าคงไปต่อไม่ไหวแล้ว เอ็งรีบพาแม่ของเอ็งหนีไปเถอะ
กล้าพูดด้วยน้ำเสียงที่โรยริน ก่อนจะหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาของดำ ดำทำได้เพียงทิ้งศพเพื่อนรักเอาไว้ที่เดิม แล้วกลับไปหาแม่ของเขา พร้อมกับความเศร้าโศก ในกลางดึกคืนนั้น ดำไม่สามารถข่มตาหลับลงได้ เนื่องจากเพิ่งเสียเพื่อนรักไป และด้วยความหวาดกลัว ว่าจะถูกลูกน้องของเสือพันตามมาเจอ ท่ามกลางความเงียบสงัด ทันใดนั้น ก็ได้มีเสียงล้อเกวียน พร้อมเสียงฝีเท้าของคนกลุ่มใหญ่ กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ดำมั่นใจ ว่าต้องเป็นกลุ่มของเสือพันเป็นแน่ เขาได้พาแม่ไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้เพื่อพรางตัวจากพวกมัน แต่ทว่า เสียงฝีเท้านั้น ก็ได้พุ่งตรงมาหยุดตรงที่พวกเขาซ่อนอยู่ ออกมาเถอะพวกมันไปกันหมดแล้ว ดำค่อยๆชะโงกออกมาดูจากพุ่มไม้ จนแน่ใจแล้วว่าเสียงนั้นไม่ใช่กลุ่มโจรเสือพัน แต่กลับเป็นชายร่างกำยำที่มาพร้อมกับฝูงควายของเขา ไม่ต้องกลัวข้าหรอก ข้าคือนายฮ้อยศักดิ์เป็นพ่อค้าควาย คืนนี้เป็นคืนเดือนดับเป็นโอกาสเดียวที่จะฆ่าไอ้เสือพันได้ ถ้าเอ็งอยากแก้แค้นให้ชาวบ้านแล้วก็เอ็งต้องไปกับข้า ดำนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะนึกถึงสิ่งที่มันทำกับเพื่อนรักของตน จนเกิดความแค้นขึ้นมา ดำจึงตกลงที่จะไปกับขบวนนายฮ้อย ก่อนที่จะหันมาบอกลาผู้เป็นแม่ ผู้เป็นแม่ ได้แต่ส่งสายตาแสดงความเป็นห่วง แต่ก็ห้ามอะไรลูกชายไม่ได้ เมื่อบอกลาแม่แล้ว ดำก็กระโดดขึ้นไปนั่งบนม้ากับนายฮ้อยศักดิ์ จากนั้นขบวนนายฮ้อยก็เคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็วราวกับหายตัวได้ ไม่นานนัก พวกเขาก็เดินทางมาถึงกลางป่าใหญ่ บรรยากาศโดยรอบดูไม่มีอะไรผิดปกติ แต่จริงๆแล้ว มันคือซ่องโจรของเสือผ่าน ที่ถูกบังตาไว้ด้วยวิชาอาคม ผู้คนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ยกเว้นแต่นายฮ้อยศักดิ์ผู้ที่มีวิชา ที่สามารถถอนอาคมของพวกมันได้ นายฮ้อยศักดิ์ได้บริกรรมคาถาพร้อมกับร่ายมนต์ออกไป ทันใดนั้นเอง จากป่าที่ดูไม่มีอะไร ก็ปรากฏเป็นหมู่บ้านและกลุ่มโจรที่กำลังนอนหลับไหลกันอยู่ ยกเว้นแต่เสือพันธุ์ ที่มันรู้ได้ทันทีว่าจะมีภัยเข้ามา มันได้ออกมายืนรอพวกเขา ราวกับรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว ไม่ได้เจอกันนานนะไอ้ซัก เฮ้อ มึงคงดีใจสินะ ที่วันนี้กูจะได้มาส่งมึงลงนรก เฮ้อ ตายเป็นผีแล้วยังจะปากดีอีกนะ นายฮ้อยศักดิ์เป็น ผีงั้นเหรอ ร่างของนายฮ้อยศักดิ์ลอยพุ่งไปที่เสือพันอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ได้ต่อสู้กันด้วยมือเปล่า เสือพันได้เริ่มบริกรรมคาถา และปลุกบริวารขึ้นมา พร้อมกับสั่งให้มุ่งหน้าไปทางกลุ่มของดำและลูกน้องของนายฮ้อยศักดิ์ มึงคงลืมไปแล้วสินะ ว่านี่คือคืนเดือนดับ ถึงมึงจะแน่สักแค่ไหนอาคมของมึงก็ต้องอ่อนแอลง สิ่งที่นายฮ้อยพูดกับเสือพันนั้นหมายความว่า วันนี้คือวันพระจันทร์แรม เป็นคืนที่ไร้แสงจันทร์ อีกทั้งยังเป็นวันเสาร์ปีเสือเป็นวันที่หลายสิบปีจะมีสักครั้ง ทำให้พวกที่มีวิชาอาคมจะอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก นายฮ้อยศักดิ์เคยต่อสู้กับเสือพันมาก่อน เมื่อครั้งที่เสือพันปล้นขบวนของนายฮ้อยศักดิ์ตอนเดินข้ามทุ่งกว้างไปค้าวัวควาย และได้จัดการฆ่านายฮ้อยศักดิ์ พร้อมทั้งได้สะกดวิญญาณไม่ให้ไปไหน วิญญาณของนายฮ้อยศักดิ์จึงได้แต่รอคอยวันนี้ วันที่อาคมของเสือพันจะอ่อนแรงลง เพื่อที่นายฮ้อยศักดิ์จะหลุดพ้นออกมาจากมนต์สะกดและมาแก้แค้นได้ อย่างมึงนี่เหรอจะมาฆ่ากู ถ้าไม่อยากตายรอบสองมึงก็กลับลงหลุมไปซะ พูดยังไม่ทันขาดคำ นายฮ้อยศักดิ์ก็คว้ามีดอาคมเล่มใหญ่จากเอว ฟันไปที่คอของเสือพันอย่างแรง ร่างของเสือพันได้ทรุดลงไปนอนกองอยู่กับพื้น เนื่องจากวิชาอาคมต่างๆของเขา ไม่สามารถป้องกันคมมีดของนายฮ้อยศักดิ์ได้อีกต่อไป ทันใดนั้น วิญญาณที่เสือพันปลุกเสกออกมา ก็ค่อยๆสลายหายไป บรรดาลูกน้องของเสือพัน ที่รู้ว่าหัวหน้าของพวกมันได้ตายไปแล้ว ต่างก็พากันรีบวิ่งหนีเข้าป่าไป หลังจากที่ทุกอย่างจบสิ้นลง นายฮ้อยศักดิ์ก็พาดำและแม่มาส่งที่หมู่บ้าน พร้อมกับขนทรัพย์สินของมีค่าของชาวบ้านที่เคยถูกเสือพันปล้นไปกลับมาคืนให้ที่หมู่บ้านอีกด้วย ฉันต้องขอบคุณลุงมากๆเลยนะ ลุงอยากได้อะไรก็บอกนะฉันจะทำบุญไปให้ ข้าไม่ต้องการอะไรหรอก สมัยที่มีชีวิตข้าทำบุญไว้เยอะตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยลำบาก <laughs> ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้ว ลาก่อนนะไอ้หนุ่ม ขบวนของนายฮ้อยศักดิ์ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับรอยยิ้ม ไม่นานขบวนนั้นก็ค่อยๆหายไป พร้อมๆกับแสงอาทิตย์ที่ค่อยๆสาดแสงวันใหม่ขึ้นมา รุ่งเช้า ชาวบ้านต่างก็พากันดีใจ ที่สมบัติของตนเองมากองรวมกันอยู่ที่กลางลานหมู่บ้าน ของมีค่าที่พอต่อชีวิตของพวกเขาต่อไปได้ และหลังจากวันนั้น หมู่บ้านแห่งนี้ก็กลับมาสงบสุข และไม่มีข่าวโจรออกปล้นฆ่าชาวบ้านอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ขบวนนายฮ้อยผี หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ